อนิจจาปฏิสังขาราอุปจิตวานิรุชฌันติเตสัง วูปาสโมสุโข อนิจจาปฏิสังขาราอุปจิตวานิรุชฌันติเตสัง วูปสโข
อย่างยิ้ม
หยุดก่อนที่เราอะไรฟังหยุดก่อน โอ้ยหลวงปู่บ้าหลวงปู่บออะไรมาสวดให้วัดกสังขาราใครเขาเคย อันนี้จาวัดกสังขารานี่ไหมใครก็เคย ฉันเพิ่งได้ยินนี่แหละ อ้ายฉันปวดหัวเลย
หลวงปู่ให้พรติ
เมื่อให้พรแบบนี้ใครก็เคย วัดกสังขาราข่อยโต๊ะกระใจเลยบ้า ข่อยปวดหัวตึบเลยแกพาฉันมาหาใครนะ <laughs> ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องแล้วแบบนี้ไม่ได้เรื่องแล้วอันนี้จังวัดกสังขาราพ้นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ใครเคยมาหาหาหมอดูหาหลวงปู่ใครเคยได้ยินแบบนี้เรื่องไม้ไว้พ้นให้เป็นใครเคยได้ยินเรื่องไม้อันนี้จาวัดกสังขาราอันนี้จามันสวดให้คนเสียไม่ใช่นี่ อันนี้จาสังขาราเนี่ย <laughs> คนนึกคำว่าคอยพูดไม่ออกเลยนั่งเกาหัวเลยไปไปกลับบ้านกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วอู้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องแค่กับพาข่อยมาหาใคร
พี่น้องเมียอิ่มแล้วรับพรเนาะแล้วตกใจอนิจจาวัฏสังขารา หลวงปู่ให้พร
ข่อยตกใจเลยโอ้ยไม่ใช่เรื่อง
อันนี้
ยายกับพาข่อยมาหาผู้ใดต้องเป็นนี่
อนิจจาวัฏสังขารา
ใครก็สวดให้แบบนี้อันนี้จามสังขารา
ให้พรนี่ยังให้พรแบบนี้ พี่น้อง
สวดให้คนตายต้อง
ข่อยอยากหัวหลายพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็ มาเที่ยวอันสำนักพระศรีอาริย์นี้แหละเนาะจ๊ะเนาะ สำนักปฏิบัติธรรมกาขาวชาวศรีวิไลโลกยุคใหม่ พระศรีอานนั่นล่ะพี่น้อง มาอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นอยู่จังใดฝนตก ฝนตกเราอยู่จังใดเราเปียกฝนบ่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนี่ย มาอัปเดตเราเนาะเนี่ยเป็นสำนักของเรา เราก็เฮ็ดไปตามภาษาเรานั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ๋อชุดขาว ต้องใส่ชุดขาวถึงสิเข้าได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นสำนักที่เพิ่นแต่งตั้งขึ้นเองเนาะพี่น้อง เจริญพรโลกยุคใหม่ เป็นป้ายที่เพิ่นตั้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาอัปเดตเบิ่งว่า ฝนตกเพิ่นอยู่จังใดเนาะนี่ โอ้คุณยาย คุณยายใส่ชุดขาวมาต้อนรับเลยเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ยคุณยายมื้อนี้แต่งตัวเรียบร้อยเลย แต่งตัวสวยแท้มื้อนี้ สิมาเบิ่งว่าฝนตกเพิ่นอยู่จังใดสิมาถ่ายทำเบิ่งเพิ่นนั่นล่ะเบิ่งหลวงปู่เพิ่นนั่นล่ะเนาะอันนี้ก็เป็น อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองแน่เนาะยายแม่นบ่
ใช่
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเองแม่นบ่เนี่ย
โจมเนี่ยก็โจมเนี่ย
ไปบอกเขาเอามาถวาย
อ๋อนี่เขาเอามาถวายติเนี่ย
ให้แขกเป็นไอ้ลูกศิษย์เพิ่นทั้งไก่
อ๋อลูกศิษย์เพิ่นเอามาถวายติ
เออ
อ๋อวันนี้ขออนุญาตถ่ายทำได้ไหมคุณยาย
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้อนุญาตนะจ๊ะเนาะ
จะได้ลงโซเชียลให้เขารู้ไงก็จะได้มีคนมาได้เยอะ การลงโซเชียล
โอ้พี่น้องนี่มาอัปเดตภาษีอาน2023เนาะจ้ะเนาะเบิ่งว่าฝนตกเราอยู่จังไดพี่น้อง อ๋อนี่ย่ายไม่อยู่นี่ละติเนี่ย ย้ายมาอยู่นี่ละติ
ย้ายมาพี่หมดแล้ว
อ๋อย้ายมาอยู่พี่หมดแล้ว
ผาดนี่
อันบนนั้นมันเป็นไดมันฝนตกเปียกเตียง
บ่
มันเปียกแล้ว
บ่เปียกหักอยากย้ายมาอยู่พี่เพราะว่ามันเย็นแล้วก็ห้าคนเขาเพิ่นใช้แขกมา
ฮะ อ๋อปัญหาแต่แขกมาวะติ
เออเพิ่นเลย เปิดอันนี้ไว้แล้วเพิ่นก็ซื้ออันนี้
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่เพิ่น
เพิ่นก็เลยซื้ออัน
ไปซื้อแผ่นนี้มาใหม่
ผ้าเนี่ย
อ๋อเพิ่นซื้อผ้านี่มาใหม่
1,000
ก็เลยมาอัปเดตเบิ่งว่าฝนตกเราอยู่จังใดเราเปียกบ่
บ่เปียกบ่หยังนอนสบาย
บ่ อ๋อเรานอนสบายแล้วระยะยายนอนอยู่ไสเนี่ย
นำกัน
อ๋อยายก็นอนอยู่นำกันนี่นะ
เออ
เอามันพอนอนอยู่ติยาย
เอานอนอยู่มันจะเป็นอย่างกว้างดีเจ็ด
ตีกว้างอยู่ติ
เออนอนได้สามคนสี่คน
ตี เอาเขาสิไปท้ายทางใดบัดเนี่ยเข้าไปทางใด
ถ่ายนี่แหละถ่ายทั้งบนนี้แหละ
อันฉันนุ่งชุดเสื้อขาวฉันเข้ามาได้บ่เนี่ย
ได้
อ๋อค่ะนุ่งต้องใส่เสื้อขาวเท่านั้นแม่นบ่
เออสุดขาวเบิด
ฉันบ่รู้เนาะฉันบ่รู้ทีหลังรู้จะได้ใส่มาสีขาวบ่รู้
อ๋อ เออ อันนี้เป็น อันนี้เป็นแม่ออกของหลวงปู่แม่นบ่
ไม่เป็นไร
นั่นล่ะ
เป็นละเป็นแฟนเพิ่น
อ๋อ เป็นแฟนเพิ่น
เป็น
อ๋อแบบว่าอันเขาเจ้าอันให้มาถามเขาเจ้าอันแฟนคลับเพิ่นให้มาถามว่า ฝนตกเราอยู่จังใดเราเปียกฝนบ่ แล้วก็ให้มาถามว่าอันหลวงปู่อันคือมีเมียได้จังซี่นะ
มาศึกษาแล้วก็มาเข้ามานี่
ผมไม่ได้ล้างขึ้น
เอาอันคันนั้นผู้ขาจับหลวงปู่มีลูกเลย
อืม
เอาแม่นปานนั้นติเดี๋ยวนี้
ห่วย
ผู้ขาเฮ็ดหมันแล้วเด้ล่ะหลวงปู่มันสิมีลูกได้อยู่บ่
อ่ะ มีรอดไปก็ได้
อ๋อมันบ่ได้แล้วมันรอดไปบ่ได้แล้วเฮ็ดหมันแล้วเนาะ
เฮ้ย
นี่เขามา
เขาเจ้าให้มาถามว่า
เออ
อันหลวงปู่อยู่จังไดฝนตกจังซี่มันสิบ่เปียกติ
ก็เลยมาทำอีกนี่
ต้องมาศึกษาต้องเข้ามาปฏิบัติยังเว้าสั้นๆแค่นี้มันก็บ่มีหนังสือก็มีเบิดทุกแนว
บ่เขาให้ถามว่ามัน อันจังซี่อันหลวงปู่ อัน <coughs> สิขอถามแบบเขาเจ้าฝากถามมาว่ามันเป็นไปได้ที่ว่าพระศรีอานนี่สิมีเมียได้มันเป็นไปได้ติเขาเจ้า
ยุคใหม่สิบ่คือกันกับของพระพุทธเจ้า
ยุ คใหม่บ่คือกัน
บ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นปิดแสงพระอาทิตย์
เดี๋ยวนี้เพิ่นปิดแสงพระอาทิตย์
ติดแสงพระจันทร์ พระจันทร์ติดปิดแล้วตั้งแต่วันที่12เดือนกุมภาพันธ์ วันที่20เดือนกุมภาพันธ์2528 7 2568เนี่ยปิดแต่วันที่12
เขาเจ้าบ่แม่นเขาเจ้าฝากถามว่ามัน
ถามยังได้เบิด
ขออันนี้ถามตามเขาเจ้าถามเด้อ
เอ
เขาเจ้าถามว่า อันมันผิดหลักพระพุทธศาสนาบ่ มันผิดบ่ผิด
บ่มีผิด
บ่ผิดเตียง
ผู้ใดบ่ศึกษาก็แล้วแต่ก็บ่เปิดให้คนรู้
บ่เปิดให้คนฮู้
บ่ ผู้ใดว่าหยังก็สร้าง
บ่ที่เขาเจ้าสงสัยมาก
เพราะว่ามันยุคใหม่ยุคเก่าเก่านั่นเป็นของพระเจ้าอ่าน
บุยุคใหม่นี่เป็นของพระศรีอาน
ยุคเก่าเนี่ยเป็นของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า แต่ยุคใหม่เป็นของพระศรีอาน
ยุคใหม่เป็นยุคของพระศรีอาน ที่เป็นจังได ที่เปลี่ยนแปลงไปจังได โลกยุคใหม่จะเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น
พระศรีอาน 2023 นี่แม่นบ่
นั่นล่ะ
โอ้
เพิ่นมาแต่โดนแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่เปิด
เพิ่นบ่เปิด
เพิ่นบ่เปิด
แล้วบัดนี้หลวงปู่นี่คือว่าศึกษาธรรมะของพระศรีอานติหรือจังใด
นั่นล่ะ
แม่นบ่
ธรรมะของพ่อปู่พระศรีอาน
แต่เขาเจ้าว่ามันบ่แม่นเด้ พระศรีอานมันมีเมียได้อยู่ติ เขาเจ้างงอะนะ
กะซ่าง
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 อ๋อ แต่ว่ามันมีได้
บ่เว้าให้ผู้ บ่เปิดให้ฮู้
บ่เปิดให้ฮู้
เออ อ๋อ คันว่ามีได้อยู่ติว่าซั่น อ๋อ แล้วแต่เจ้า
อ๋อ แล้วแต่เจ้า แล้วแต่ผู้ใดสิมี
เออ
พระศรีอานนี่คือการปฏิบัติธรรมก็มีเมียได้
มีเมียได้ พาลูกพาหลานเขามาไปปฏิบัติธรรมได้ หาอยู่หากิน เขามาปฏิบัติแล้ว นุ่งชุดขาวปฏิบัติธรรม มาศึกษาว่าเป็นจังใดจังใด พระผู้เป็นเจ้า
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งดวงแม่นๆ เด้ มื้อนั้นเบิ่งดวงให้แม่ใหญ่แมวน่ะ อย่างแม่นเลย ที่หลวงปู่เบิ่งมื้อนั้นคืออย่างแม่นเลย คือว่าอันมื้อนั้นเจ้าเบิ่งว่าแม่ใหญ่แมวสิได้ไปต่างประเทศแม่นบ่ บัดนี้ก็คือหมู่ข่อยก็กำลังสิเดินทางไปต่างประเทศพอดีแม่หลวงปู่
เออ
เออ กำลังสิเดินทางไปอันประเทศลาว เออ บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า หลวงปู่ลาวคือทายถืกแท้ คือว่าลาวทายให้แม่ใหญ่แมวถืกหมดพี่น้องมื้อนั้น แต่ว่าแม่ใหญ่หน่อยนี่คือบ่กล้าเบิ่งดวงเนาะ เป็นคนแบบย้าน เลยบ่มักเบิ่งนะ เลยบ่มักเบิ่งเนาะ แล้วถามแม่ตั้งแต่เปิดสำนักมานี่ มันมีคนมาหาเจ้าบ่
บ่ให้เข้า
บ่ให้เข้า
ถ้าบ่นุ่งชุดขาวบ่ให้มาเข้ามานี่ตายเด้นี่
อ๋อ ผู้ใดเข้ามานี่
ตายหลายเด้นี่
ผู้ใดเข้ามาในนี่ตายเลย
ตาย
ป้าด แม่ใหญ่ยิ้ม
ฉันเนี่ยก็นั่น ฉันบ่รู้ ฉันบ่รู้ ฉันใส่มา ฉันบ่รู้ว่าเขาที่มานี่
เข้ามาเนี่ย ได้
เด้อค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ
บ่เป็นหยัง ขออนุญาต
ขออนุญาตแม่นบ่
อนุญาตให้
คือว่าอัน คันผู้ใดมานี่คือว่าต้องใส่ชุดขาวเท่านั้นแม่นบ่
ใส่ชุดขาว
อ๋อ จังผู้ข้าเนี่ย
สุภาพธรรมดา
จังผู้ข้าใส่เสื้อสีขาวจังซี่ได้บ่
ได้อยู่
อ๋อ ได้อยู่
เออ ได้แท้ศีลนี่เพิ่นบริกรรมคู่มื้อเนี่ย
อ๋อ
ย่างเข้ามานี่โรคภัยไข้เจ็บบ่มี เคราะห์เข็ญเวียนฮ้ายบ่มี
บ่มีเลย
เข้ามาจะหลุดออกเบิด โรคภัยบ่มี
โรคภัยบ่มีเลย
จะมีแต่ความสุข
จะมีแต่ความสุข
ยุคใหม่ของประเทศ บ่มาอยู่นี่ได้ 20 ปีแล้ว บ่เคยไข้เคยหนาว
บ่เคยไข้เคยหนาวเลย
บ่ บ่มี
อ้าว หลวงปู่แบบว่าข่อย บางที่ข่อยถ่ายลงบางหันเนาะ มีแต่คนถามนะ มีแต่คนถามว่ามันแม่นบ่ มันเป็นไปได้ติ จังซี่นะ
แม่นอยู่
แม่นอยู่ติ
เขาบ่ฮู้ เขาก็ต้องถาม
แม่น
คนเฮาก็ต้องศึกษา ก็ต้องถามกันจั่งจะฮู้
อ๋อ
และองค์นี้ล่ะ องค์ที่ห้าเนี่ย เพิ่นจะลงมาปกครองโลก คนทั้งโลกจะเว้าเป็นความเดียวกัน ซื่อสัตย์เว้าเป็นความเดียวกัน บ่มีลักมีฉก บ่มีเปลี่ยนแปลงกัน
เดี๋ยวข่อยขอถามก่อนว่า คือว่าหลวงปู่นี่บ่แม่นพระศรีอานแม่นบ่
เอ๊ะ
หลวงปู่นี่แม่นพระศรีอานบ่
นี่แหละองค์จริงเพิ่น
เจ้านี่นะเจ้าเป็นองค์จริงเพิ่น
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เป็นองค์จริงของพระศรีอานติ
เออ นะ
มันแม่นบ่ล่ะ แม่นติ
แม่นบ่แม่นก็ซ่าง
อ๋อ
ปู่เว้าไปแล้ว
อ๋อ บอกไปแล้วเนาะ
ปู่ศึกษาแล้ว ปู่ฮู้แล้ว
อ๋อ
มีไผที่ฮู้จักว่าเพิ่นปิดแสงพระอาทิตย์ แสงพระจันทร์ ในวันที่ 12 วันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์
อ๋อ
ต่อไปโลกไปข้างหน้าสิเป็นจั่งใด คนนั่งตายนอนตาย น้ำท่วมฟ้า ปลาจีกินดาวตะวันจะมืดมิดถึง 7 วันคืน คนจะนั่งตายนอนตายหลับใหลตายทั่วโลก
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลก
อ๋อ
เกิดกลียุคทั่วโลก เดี๋ยวเนี่ย
แล้วหลวงปู่ฝนตกจั่งซี้ หลวงปู่ก็อยู่แบบนี้แม่นบ่
อยู่ซี่ล่ะ
บ่ อยู่ดีหลาย ฝนบ่สาดบ่หยัง
บ่
บ่เปียกเลย
แล้วลมไผ่อย่างดี เปียก คุมอย่างดี
อันนี้พัน
อันนี้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นปราสาท สร้างปราสาท
อ๋อ ต่อไปหลวงปู่จิสร้างปราสาทอยู่ในนี่แม่นบ่จ๊ะ
เป็นปราสาท
เป็นปราสาทเลย
สามยอด
ปราสาทสามยอดเลย
เออ สามยอดของคือนางอรพิมแหละ
อ๋อ
พระอินทร์เพิ่นมาสร้างให้ นั่นหลังนั่นเพิ่นสร้างองค์ปู่พระ
อ๋อ หลังนั้นเพิ่นสร้างให้ตินะ
หลังนั้น โอ้ ไอ้พระอินทร์ก็เพิ่นก็ลง สัตว์สามยอดจะเห็นบ่
อ๋อ แล้วหลังนี้ หลังนี้ผู้ใด
หลังนี้เพิ่นก็เอามาคือกัน
หลังนี้กับ
อันนี้ อันนั้นองค์ปู่พระศรีอารย์ เพิ่นเทียม
อ๋อ
มานี่เบิด องค์นั้นพอแล้วเสร็จปุ๊บ แผ่นดินไหวตั้งแต่พม่า ตึกพังพินาศ เห็นบ่ อยู่กรุงเทพฯ
อ๋อ อัน
ออกข่าวทั่วโลก
พอจะสร้างองค์นี้เสร็จปุ๊บ
นั่นแหละ
แผ่นดินไหวเลย
แผ่นดินไหว ตึกพังเขาอยู่ในกรุงเทพฯ เห็นบ่
อ๋อ แม่นติ
บ่แม่นจั่งใด ห้วย
อ๋อ แต่ว่าตึกพังอีหลีเนาะ แต่ว่าตึกพังอีหลีบางนึง แต่มันเกี่ยวกันอยู่ติหลวงปู่
ห้วย มีฤทธิ์ทั่วโลก
ติ
เพิ่นเว้าขึ้นศักดิ์สิทธิ์ พญาปักเข็ดกกขี้ตายปลายขี้เป็นอยู่นี้
เอาซั่นเขาจะให้หลวงปู่อันทำนายว่าเขานี่จิรวยบ่
บ่ต้องถามดอก ถามอีหยัง
รวยอยู่แม่นบ่
อันเจ้ามาอยู่นำปู่นี่บ่ต้องถามดอก
เอา ฉันก็จะรวยแล้วว่าฉันมาหา
หมายถึงว่า
หลวงปู่นี่
ถ้าผู้ใดเข้ามานี่คือรวยทุกคนแม่นบ่
ทุกคนพวกเจ้าจะมาปฏิบัติอยู่นี่เบิด อ๋อ พวกเจ้าเงินคนทั้งโลกนี่ไหลเข้ามานี่เบิด
อ๋อ แม่น
แผ่นดินจะมาเหยียบกันตายอยู่นี่เด้อ
แสดงว่าพรุ่งนี้ฉันก็ต้องถูกหวยเนาะหลวงปู่เนาะ
ถูกบ่ถูกก็ซ่าง
<laughs> หลวงปู่ต้องให้ถูกที่
นั่นล่ะ
อันบัดนี้คันหลวงปู่ คันพระศรีอารย์องค์ที่สองสร้างเสร็จนี่สิมีหยังเกิดขึ้นแน่บัดเนี้ย
ก็เกิดอยู่ที่ตัว
ไม่ ถ้าองค์ที่สองสร้างเสร็จนี่หยังสิเกิดขึ้นอีกบ่
นี่องค์ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม มันจะมืดมนลงที่แล้ว
เตี้ย แล้วเฮ็ดจังใด เดี๋ยวนี้ เฮ็ดจังใด
ทั่วโลก ฮะ
เฮ็ดจังใดจังสิหายบัดเนี้ย
บ่มี
บ่มี
บ่มี เพิ่นจะล้างคนบุญออก ล้างคนบาปออก แล้วเอาแค่คนบุญไว้สามฮ่มโพธิ์ศรี
เตี้ย
ผู้ใดปฏิบัติได้จะอายุยืน ถ้าเข้ามาอยู่เนี่ย
ผู้ใดปฏิบัติได้อายุยืน
ผู้ใดบ่ปฏิบัติก็จะล่วงไปล่วงไป เห็นว่ามันตายอยู่กับมือนี่
เอาถามว่าคันเขามาปฏิบัติหลวงปู่จะให้เขานอนอยู่ไส
เอา อยากนอนอยู่ไสก็นอนนำดินนำหญ้านี่นอนได้เบิด ซื้อ พวกเจ้าอยากเป็นที่กรรมสิทธิ์ของเจ้าก็ซื้อไอ้เตียงไอ้นั่นน่ะ เตียงมุ้งนั่นก็มาปัก
อ๋อ ซื้อเต็นท์
มาตั้ง มาตั้ง
ซื้อเต็นท์มากางนอน
กางนอนเลย
ตั้งนอนเต็มนี่ก็ได้ บ่ได้หวงที่ดิน
บ่ได้หวงที่ดิน
รับคนทั่วโลก
รับคนทั่วโลก
เออ บ่แม่นรับคนแต่ประเทศไทย
เอาแล้วเปิดสำนักนี่เปิดมาได้จักปีแล้วเนี่ย
ห่วย เป็น 20 กว่าปีแล้วตัวเนี่ย ป้ายอันนั้นน่ะจนนั่นเบิดผุเบิด
20 กว่าปีนี่ถามอีหลีว่ามีคนมาปฏิบัติจักคนยัง
เออ บ่ให้ บ่ให้
อ๋อ หลวงปู่บ่ให้มา
ผู้ใดเข้ามาก็มีผัวมีเมียได้เต้ เห็นตัว
เอา
มันเป็นยุคใหม่ของพระศรีอารย์มันเป็นประเพณี
บ่แม่น คือว่าตั้งสำนักแต่ว่าบ่ให้คนเข้ามาปฏิบัติ
เขียนเอาไว้เบิดแล้ว บ่ให้คนเข้ามา
บ่ให้คนเข้ามา
เออ นั่นป้ายนั่น บ่ให้คนเข้ามา
เอาสรุปแล้วคือบ่ให้คนเข้ามาปฏิบัติเลย
บ่ให้
แล้วสิให้คนจังใดเข้ามา
เว้าได้มันก็บ่ฟัง อ๋อ มีแต่คนขี้เหล้าเข้ามา เข้ามาหยัง
อ๋อ
บ่รับ
ต้องเอาคนดีๆเข้ามา
เอาบริสุทธิ์ที่สุดเลย
เอาผู้สาวผู้แสบบริสุทธิ์
บ่แม่นผู้สาวก็ได้ เอาแต่คนบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์ นุ่งชุดขาวห่มขาว มาปฏิบัติธรรมแล้วเขามาปฏิฝึกอบรม เขามานี่ก็สิสวดญาติให้เด้
เด้
คือบวช คือบวชนั่นแหล้ว
ผู้ใดเฮ็ดให้เนี่ย ผู้ใดเฮ็ดให้เนี่ย
ผู้นี่แหละเฮ็ดเอาเอง
อันนี้เฮ็ดเอาเอง
เออ
อ๋อ นึกว่าแต่ลูกศิษย์มาเฮ็ดให้
บ่มีลูกศิษย์ดอก บ่รับ เด้ เป็นหยังว่าห้วย
อ๋อ คือบ่รับลูกศิษย์เลย
บ่รับ
อ๋อ
เว้าได้มันบ่เสีย มีไผสิเสียเดี๋ยวนี้ มีเมียได้
อ๋อ แม่นอยู่ เขาเจ้าบ่เชื่อว่าหลวงปู่คือมีเมียได้
เออ
พระศรีอารย์คือมีเมียได้ เขาเจ้างงสินะ
งง แต่พระก็ยังงงเด้
แม่นอยู่
บ่มี บ่มี ศึกษาบ่ได้
ศึกษาบ่ได้
ปฏิบัติบ่ได้
เด้
เข้ากันบ่ได้
เข้ากันบ่ได้
คนละเรื่องไปเรื่อง คนละเรื่องเลยว่านะ พระพุทธเจ้ากับว่าพระศรีอารย์
คนละเรื่องกันเลย
เออ คนละเรื่องเลย แต่ว่าคำสวดเทียมกัน ติดกัน
มันแม่นบ่ล่ะหลวงปู่
คำสวดใกล้ๆ
แม่นอยู่บ่
สิตกแต่งใหม่สิบ่เป็นจังซี่เด้
เด้
เจ้ามาทีหลังสิบ่เป็นจังซี่เด้
อ๋อ คันคือคันมาอีกรอบหน้าก็สิบ่เป็นจังซี่
เพิ่นสิบ่เป็น สิแต่งให้ ทรงเที่ยงให้เด้นี่
เนาะ
นี่ล่ะคือ
บ่ หลวงปู่อนุญาตเนี่ยเอาไปเผยแพร่ได้บ่
ได้ แผ่นดินลม แผ่นดินลม แผ่นดินไหว น้ำท่วมฟ้า จะปลาจะกินดาวจะวันจะมืดมิดถึง 7 วัน 7 คืน คนที่นั่งตายนอนตายหลับไหลตาย เป็นสั้น เออ เพิ่นจะบอกไว้ ฟังเอาท่อนฟังกลอนสิสอนบอกไผว่าท่านได้ฮู้ เขิงเจ้าสิฮอนคน ฟังเอาเด้อญาติพี่น้อง เขิงสิฮอนคนดี ไผผู้มีศีลธรรมจงสิเหลือคาค้าง ไผเดินทางผิดเส้นทำตนเป็นคนชั่ว มันสิรอดกระด้งบ่คาค้างแผ่นเขิง เขิงแผ่นนี้เพิ่นนักว่าเขิงคำตามโบราณธรรมสอนนอพุทโธทรงไว้ เพิ่นได้วางเอาไว้ในโลกากว้างใหญ่เป็นเขิงคำแต่เค้าโบราณเฒ่ากล่าวมา โพธิ์ต้นนี้บ่แม่นโพธิ์ปลูกตามดิน เป็นโพธิ์ศีลโพธิ์ธรรมหว่านลงฝังไว้ เอาใบเป็นความรู้ คุณครูผู้สอนสั่งคำสอนพระเจ้า คุณเฒ่าพ่อพระเส เจื่อให้ดีเด้อท่าน นับตั้งแต่มื้อนี้แนวตราบชีวีโพธิ์สีสามต้น เฮาสิเข้าอยู่ส้นโพธิ์ เฮาสิได้เข้าอยู่ส้น <coughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังฮอน
เดี๋ยวนี้กำลังฮอน
ตะแกรงคอนห้ำ ตะแกรงคำฮอน เอาคนดีเข้ามาไว้
อ๋อ
เว้าภาษาเดียวกัน
ต่อไปนี่นะ
เชื่อกันหมด โลกเนี่ยมันจะบ่มีแบ่งชั้น แบ่งประเทศ จะเป็นอันเดียวกันหมด
ต่อไปนะ
ต่อไป
อ๋อ
เพิ่นเป็นจังซั่น บ่ให้ไปพุ้นกินปลามาจี้กินข้าว เป็นพี่เป็นน้องกันเบิดคนทั่วโลก มีความซื่อสัตย์ต่อกัน
มีความซื่อสัตย์ต่อกันเนาะ
ในโลกนี้
คือสรุปแล้วว่าหลวงปู่บอกว่า สำนักหลวงปู่นี่คือว่าไม่ต้อนรับคนที่ใส่ชุดธรรมดามาแม่นบ่
บ่
ใครใส่ชุดขาวสามารถมาคุย
ชุดขาวเข้ามา
มาคุยธรรมะกับหลวงปู่ได้
ได้
ต้องใส่ชุดขาวเท่านั้น
นั่นแหละ
นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจก็ใส่ชุดขาวมาคุยกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นแหละ
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเพิ่นก็เว้าถูกต้องเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเพิ่นนี่จะเป็นคนเบิ่งดวงแม่น แม่นมาก แม่นมากอีหลีพี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่แมวมาเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงมาเบิ่งก็คือแม่นสุดๆเนาะในการเบิ่งดวงเนาะพี่น้องเนาะ
ให้แดดออก
มื้อนี้ก็ขอบคุณหลวงปู่เนาะ มาอัปเดตว่าหลวงปู่อยู่จังใด หลัง อันนี้เป็นที่อยู่เก่าพี่น้องเนี่ย
ผ้ากั้น
เออ เพิ่นเอาแต่ผ้ากั้น ฮก ฮกพี่น้อง ฮกหลายเนาะ จักเพิ่นอยู่ได้จังใดเนาะพุ้นน่ะ เพิ่นเข้าไปนอนอยู่จั่งซั้น จักนอนอยู่ได้จังใดเนาะ
อันนี้มันมีแต่ผ้าอันมุง
มีแต่ผ้ามุง มันก็เลยฮกเนาะ
เออ มันก็เลย
นี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็อยู่จั่งซี้แหละ อันนี้น้ำโอ่งเนี่ย
น้ำโอ่งกับน้ำฝน
ใช้ได้ติ
กินได้
กินได้ มียุงมีหยังบ่ล่ะ
บ่
เออ มาสุดนี่ก็สะอาดสะอ้านขึ้นเนาะ
บ่สะอาดจั่งใดก็ยายเฮ็ดบัดซุมื้อซุมื้อ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ต้องเฮ็ดไว้
อันนั้นอีหยังคือฮกแท้ยาย
เอาอันนั้นก็ผ้าธรรมดานี่ละ มันบ่มีทันหม่องเมี้ยน บ่มี บ่ทันมีหม่องเมี้ยน
แต่มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่มาให้ถ่ายทำเนาะ
จะได้เขาจะได้มากัน
ขอขอบคุณหลายๆ
เงินบ่เอามาซื้อขนมกินนะ มีแต่ถ่ายเอา ถ่ายเอา
เอามื้อนั้นก็ให้อยู่ได้ละ 100 น่ะ
ให้อยู่ แต่ว่า
มื้อนั้นให้ 100
อันละให้ซื้ออันอิหยังสู่เพิ่นกินเบิดแล้ว
ให้เถียงเอาจังสิได้
บ่ มื้อนั้นให้แล้ว 100 กับมื้อนี้ก็ให้อีก 100 อะ
เออ
ลูกหลานให้หลวงปู่พระศรีอารย์ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อจ้า ลูกหลานมีบ่หลายดอก ลูกหลานก็อยากมาหาหลวงปู่นี่แหละ ถึงมากัน จะเอาหลวงปู่ไปลง ให้หลวงปู่ดังๆ
เอารับพรก่อน
อ่ะ รับพร ยายรับพรก่อนจิตายอ่ะ
สังขารา อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสโม สุโข อนิจจา วะ ตะ สังขารา อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสโม สุโข อนิจจา วะ ตะ สังขารา อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติเตสัง
เออ แม่ แม่ แม่
วูปะสโม สุโข ยะถา
อย่างยิ้ม
หยุดก่อน จิเล่าอะไรให้ฟัง หยุดก่อน โอ้ย หลวงปู่บ้า หลวงปู่บออะไรมาสวดให้วัดกสังขารา แกเขาเคย แกเคยได้ยินนี้ ข่อยปวดหัวตึบเลย แกพาฉันมาหาใครนะ <laughs> ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องแล้ว แบบนี้ไม่ได้เรื่องแล้ว ไอ้บ่ อนิจจา วะ สังขารา อนิจจามันสวดให้คนเสียไม่ใช่นี่ อนิจจา วะ สังขาราเนี่ย โอ้ย ข่อยนึกขำว่า ข่อยพูดบ่ออกเลย นั่งเกาหัวเลย ไป ไป กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว อู้ย ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง แกก็พาข่อยมาหาใคร
พี่น้อง เมียอิ่มแล้วรับพรเนาะ แล้วตกใจ อนิจจา วะ สังขารา หลวงปู่ให้พร
ข่อยตกใจเลย โอ้ย ไม่ใช่เรื่อง อันนี้ ยายก็พาข่อยมาหาผู้ใดดอกแบบนี้
อนิจจา วะ สังขารา
ใครก็สวดให้แบบนี้ อนิจจา วะ สังขารา
ให้พรนี่ยัง ให้พรแบบนี้ โอ้ย พี่น้อง
สวดให้คนตายแล้ว
ข่อยอยากหัวหลายพี่น้อง